สวัสดีครับ ก็ถึงที่แล้วนะที่เอ่อ ตรงตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ ด อำเภอหนองม่วงนะตำบลดงดงดินแดนดงดินแดงใช่ไหมดงดินแดงหนองม่วงนะ อันนี้มันของลพบุรีใช่ไหม อันนี้ของลพบุรีนะเมื่อเช้าก็อยู่นครสวรรค์ตอนนี้อยู่ลพบุรีแล้วหนองม่วงนะหนองม่วง นะครับก็ ประมาณห้าสิบกิโลห้าห้าสิบห้าสิบหกกิโล จากเอ่อที่ผมทำเมื่อเช้านี้นะ ก็งานต่อเนื่องเลยบอกแล้วดันกันดันกันยาวๆมันๆแน่นอนเมื่อเช้ายังอยู่นครสวรรค์ตอนนี้อยู่ลพบุรีแล้วหนองม่วงนี่ รถเจ้ายูดี เจ้ายูดีนะครับแต่ตัวนี้เป็นยูดีตากลมนะ เดี๋ยวผมให้ให้ดูหัวเก่ามันตอนนี้ไปเปลี่ยนหัวเป็น Nissan บิ๊กทัมมา รถเดิมเป็นยูดี Nissan ดีเซลสามสิบตัวนั้นเขาเรียกสามสิบนะเป็นตากลมเดี๋ยวผมให้ดูหัวจะอยู่ตรงนู้นที่เขาถอดออกไว้นะเดี๋ยวไปดูกันเลย นู่นนะอยู่ตรงนู้นนะพอดีฝนตกแฉะด้วยเดี๋ยวผมซูมให้ดูดีกว่า เห็นกันหรือเปล่า อ่านั่นนะ นั่นนะนั่นนั่นนั่นหัวเก่าเขาจะเป็นยังไงเป็นตัวหน้ายักษ์นะอยู่ดีหน้ายักษ์นะ สมัยก่อนเขาเรียกกันตัวสามสิบนะ Nissan ดีเซลสามสิบ นะครับนี่นะ อ่า ก็เปลี่ยนหัวเป็นอ่าบิ๊กทัมมาแล้วแล้วเดี๋ยวเจอผมไปเป็นซีรีส์เจ็ดร้อยนะ ก็เดี๋ยวรอชมเลยคราวนี้ก็ต้องเหยือดคัสซีแล้วถ่างใหม่นะครับ ต้องถ่างอยู่แล้วเพราะว่าคัสซีอ่ะมันถ่างมาแค่นี้ นี่นี่นี่แค่แค่ตรงขากองนี่แต่มันไม่ถึงรับหลัง มันไม่ถึงรับหลังนี่รับหลังเลยรอยก็ต่อมาแบบนี้เห็นไหม เขาไม่ได้ถ่างหมดมันก็จะต่อมาแบบว่างานไม่ได้สเปคแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวผมต้องเหยือดแล้วถ่างใหม่คันนี้นะ ก็หนองม่วงลพบุรีนะ ดูเลยรถก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเริ่มเริ่มรื้อกันแหละเอาเท่าที่ได้แล้วก็ เข้าที่พักกันนะ เข้าที่ได้กัน ก็เมื่อเช้านครสวรรค์วันนี้แล้วก็ ผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งก็มาโผล่หนองม่วงแล้วลพบุรีแล้ว เสร็จจากหนองม่วงลพบุรีนี่นะก็จะไปจันทบุรี เสร็จจากจันทบุรีแล้วก็จะไป เอ่อ ศรีสะเกษหรือเปล่านะเดี๋ยวผมต้องดูคิวอีกทีหนึ่งนะต้องดูคิวอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะคันนี้ ดันกันยาวๆดันกันต่อเนื่องดันกันให้มันไปเลย นี่นะถึงเรียบร้อยแล้ว รอชมเลย เดี๋ยวจะเริ่มรื้อกันแล้วเดี๋ยวจัดสถานที่กันก่อนนะว่าจะเอาแบบไหนยังไง นะ ช่างบอยมาแล้วไม่ต้องกลัวนะ ตอนนี้ฝนตกด้วยนะเนี่ยฝนตกนะเห็นเม็ดฝนไหม เนี่ยฝนตกนะ ทางเข้ามาก็เป็นดินหมดเลย เป็นดินมาตั้งแต่ปากทางนู่นเลยรถผมดู โน่นจอดในร่มแล้ว ก็เดี๋ยวลุยกันดันกันยาวๆเลย ครับ ก็เดี๋ยวรอชมเดี๋ยวบอยจัดให้นะออกมาสวยทุกคันแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวรอชมเอานะ วันนี้วันแรกเดี๋ยวมีบันเทิงแน่นะที่ลพบุรีอยู่ใกล้บ้านหัวแดงนะจะหลงห้าสองเจ็ดที่เปลี่ยนช่วงล่างเป็นวิเตอร์นะใกล้ๆกันไม่ไกลกันเท่าไหร่ นะครับ บอกแล้วช่างบอยมามีซ้ำแน่นอนนะ มีซ้ำแน่นอนนะ แล้วเดี๋ยวรอชม ว่าคันนี้จะใช้เวลากี่วันนะคันนี้ใช้เวลาแต่คันนี้ต้องทั้งเหยือดทั้งถ่างเลยนะต้องเหยือดคัสซีให้ตรงก่อนด้านหน้านะแล้วก็เริ่มถ่างใหม่เพื่อที่จะได้รับกับรับหลังหัวเก๋งนะ เออ เดี๋ยวรอชมเดี๋ยวลื้อแล้วเดี๋ยวผมจะชี้แจงทีว่ามันเป็นยังไงคัสซีตัวนี้นะ นะครับ เดี๋ยวรอชมเลย นี่ เปลี่ยนหัวเป็นบิ๊กทัมมาแล้วนะ หัวเดิมก็อยู่นู่นเมื่อกี้ซูมให้ดูแล้วทิ้ง เดี๋ยวนะ น่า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 หัวเดิมอยู่โน่นโน่นโน่นเห็นไหม อ่านะครับ อีกหน่อยอีกหน่อย พอพอ พอแค่นั้น ไม่ไม่พ้นอยู่ เออเดี๋ยวรอชมนะนี่ก็ตัดสถานที่กันอยู่นะ เออรอชมเลยหนองม่วง เอฟ ซี มีเข้ามาแต่เสื้อหมดนะเสื้อไม่มี เสื้อหมดเกลี้ยงเลยนะถ้ามีใจก็เข้ามานะมีใจก็เข้ามาอยากจะดูใจคนหน่อยนะมีไหม เอฟ ซี แถวนี้นะครับ ก็รอชมดูได้นะครับเดี๋ยวจัดการให้สวยๆ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับผม